สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับ วันนี้มาในลุคเกษตรปลูกป่านะครับ คนรักป่านะครับ ตอนนี้เป็นคนรักป่าไปแล้วครับผม นะครับ วันนี้จะพามาดูต้นไอ้ต้นสักทองนะครับ ผมต้นสักทองที่สั่งซื้อมานะครับ ซึ่งซึ่งเราไปเก็บมาเนี่ยมันได้ไม่เยอะนะครับ ได้ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ มันนานด้วยก็เลยอยากได้ประมาณหกเจ็ดร้อยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ อันนี้เป็นต้นเล็กๆที่เราไปเก็บมานะครับ เรามาเพาะใส่ถุงดำนะครับ ก็ได้รวมๆแล้วก็ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ ซึ่งมันก็ยังน้อยนะครับผม อยู่กับพยุงนะครับ พยุงก็เพาะไว้เยอะเหมือนกันนะครับ นะครับ นี่ที่เราเพาะไว้นะครับนะครับผมสักทองครับ แล้วก็ไม้ประดู่ ไม้แดงไม้ประดู่นะครับ ไม้มะค่า เอ้ย เออมะค่าด้วย แล้วก็ไม้แดงประดู่ อ่า จะให้ดูตรงนี้นะครับผม อ่า อันนี้นะครับ อลังการมากครับผม อลังการมากเลยนะครับ เป็นนะครับ เหง้าสักทองนะครับ ที่สั่งมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ แอดมินจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับ นะครับ สามารถกดเข้าไปชมได้นะครับผม ถ้าถูกใจก็ซื้อมาได้ครับ นะครับ เหง้าสักทอง ผมปลูกลงดินไปได้สองวันแล้วนะครับ ผมก็จะเอาดินใส่ถุงแบบนี้นะครับ รดน้ำนะครับ ให้เปียกแล้วก็เอาไม้ปัก แล้วก็เอาเหง้าสักเนี่ย เสียบลงไปครับผม นะ ก็แค่นั้นนะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันเช้าเย็นนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาแตก เขารอที่จะแตกออกมาแล้วนะครับ ลงไปวันเดียวตื่นขึ้นมานะครับ สดชื่นขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยหลายต้นเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ต้นสักทองนะครับ เป็นไม้ป่าที่ไม้คุณภาพดีนะครับผม แอดมินก็รวมๆแล้วตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบแปดร้อยต้นนะครับ นะครับ อันนี้สั่งมานะครับ ร้านค้าเขากำหนดขายที่เหง้าละบาทนะครับ มันก็คือเป็นต้นขึ้นมานั่นแหละครับผม เป็นต้นนะครับ แล้วเขาก็ตัด ตัดกิ่งออกให้เหลือแต่รากเหง้านะครับ แล้วก็ตัดแต่งแล้วก็ส่งมาให้เรานะครับ พาเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เขาก็จะแตกขึ้นข้างๆนี่แหละครับผม ต้นสักทองนะครับ แอดมินทำไว้นะครับ เดือน ตอนนี้ตอนที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คือเดือน ตุลานะครับผม เดือนตุลา ตั้งใจจะปลูกนะครับ หลังเมษา ปี หกแปดนะครับผม ก็พอดีเข้าหน้าฝน อันนี้เราก็เพาะไว้ก่อนนะครับ อาศัยว่า อาศัยน้ำฝนนะครับ ช่วงหลายๆเดือน ช่วงฝนหน้าฝนนะครับ เพราะว่าพื้นที่จะปลูกนี่เป็น เป็นภูเขา เป็นไร่นะครับ เป็นภูเขาที่ ระบบน้ำก็ไม่มีนะครับผม แต่ว่า ค่อนข้างที่จะแห้งแล้ง นะครับ ก็เลยอาศัยช่วงฤดูฝนนะครับ ตอนนี้เราก็เลย เก็บ สะสมแล้วก็เอามาปลูก รดน้ำให้เขาโต ให้เขาอยู่ในถุงดำนี่แหละครับ ผมให้เขาโต นะครับ จนกว่าฤดูฝนจะมาอีกครั้ง เราก็จะเอาไปลงดินนะครับ อันนี้ก็ถือว่าตัดเง่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดยอดแล้วนะครับ เมื่อเขาโตเป็นต้นนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ อันนี้เป็นต้นต้นแดงนะครับ เราก็ไปปลูกนะครับ ไปปลูก ถ้าไม่โตดีเราก็ค่อยตัดอีกทีหนึ่งนะครับ ตัดเง่าเลยนะครับผม เป็นเทคนิคของ ผู้รู้ให้ความรู้มานะครับ จริงๆตรงนี้คือตัดแล้วไปปลูกเลยก็ได้ ไม่ต้องตัดอีกทีก็ได้นะครับผม แต่การเอาไปปลูก มันเป็นการเริ่มใหม่นะครับ ของรากต้นไม้ นะครับ ต้องดูดูด้วยนะครับว่าควรตัดหรือไม่ตัดนะครับผม แต่ทั้งหมดคือตัดแล้วนะครับ นอกจากที่เราจะปลูก ต้นสักทองแล้วนะครับ เราก็จะมีไม้ประดู่ ไม้พยุงนะครับ ประดู่พยุง สะเดา สะเดาบ้านเรานี่แหละครับผม สะเดา ต้นแคนะครับ แคป่านะครับผม อะไรอีกล่ะ สองสามอย่างนะครับ พยอมก็มีนะครับ ไม้แดง